โอเค ต่อนะครับ ก็ <coughs> เรามีตัวนี้แล้วนะ เสร็จปุ๊บเราหาความเร็วนะครับ โดยการจับ square ยกกำลังสองแล้วก็ square root นะครับ ก็จะได้ 200 ยกกำลังสองบวก 300 ยกกำลังสองนะครับ แล้วจับ square root ตัวเลขก็จะออกมาประมาณนี้ 361 มิลลิเมตร per sec นะครับ ตัวนี้ตอบได้เลย เพราะว่าเป็นขนาดของความเร็วที่ต้องการ ตัวนี้นะครับตอบได้เลย ทีนี้หามุมนะ มุมเนี่ยสมการคือเซตานะครับ แต่ว่าในหนังสือเขาเขียนเป็นเดลต้าเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ arctan เราค่า absolute มาใส่นะครับ 300 หาร 200 นะครับ ถอดแก้สมการออกมาได้มุม 56.3 องศา โอเค มุม 56.3 องศาตัวนี้เดี๋ยวต้องเทียบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะวาดรูปชุดนี้ให้ดูโอเค มุม 56.3 องศาตัวนี้ความหมายคือมุมตรงไหน เนื่องจากว่ามุมมันคือเอา เดี๋ยวนะ ขอดูดีๆก่อนนะครับ มันคือการเอา อุ้ยปิววาดรูปก่อน45 อยู่นี่นะ 50 นี่นะครับ v มันคือการเอา v เซตาหารด้วย vr นะครับ ดังนั้นมุม 56 ก็คือจะเป็นมุมนี้ 56.3 องศา จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะตอบเราตอบตัว 56.3 องศาไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราต้องตอบก็คือเราต้องตอบมุมเทียบกับแกนอ้างอิงก็คือเทียบกับเส้นนี้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือจะย้ายรูปแกนนี้มานะครับ เส้น2เส้นนี้ขนานกัน ดังนั้นเนี่ยมุมนี้คือ 57.3 มุมนี้ก็ต้องเป็น 57.3 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะตอบว่า v ทำมุมเท่าไหร่เนี่ย ใช้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ทิศทางของ v นะ จะต้องเท่ากับ 57.3 แล้วบวกด้วย 56.3 นะครับ จะเท่ากับดูเลขให้เลยนะ อยู่ไหนเอ่ย 113.6 องศานะครับ อันนี้ถึงจะตอบได้ นี่นะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นตัวนี้จะยากตอนดูมุมนี่แหละครับ โอเค ทีนี้ดูความเร่งต่อนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จะแทนค่าตรงนี้ เดี๋ยวนะขอ โอเค มุมนี้แล้วกันนะครับ เรามี r dot เท่ากับ 200 แล้วก็ลบนะครับ r ของเราคือ 100 แล้วคูณด้วย theta dot ยกกำลังสองนะครับ theta dot เราคือ 3 ตัวนี้ยกกำลังสอง ตัวนี้จะออกมาเท่ากับลบ700นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร per sec กำลังสอง เอาละแทนค่าตัวล่างนะครับ r คือ 100 คูณ theta dot dot นะครับ คูณ 6 แล้วบวกด้วย 2 คูณ r dot นะครับ 200 แล้ว theta dot คือ 3 นะครับ ตัวนี้จะเลขออกมาเป็นบวกนะครับ 1800 มิลลิเมตรยกกำลังสอง เอาละเสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็หาค่าความเร่งได้เลยนะครับ ความเร่งก็จะเท่ากับลบ700นะครับ ยกกำลังสอง แล้วบวกด้วย 1,800 ยกกำลังสอง แล้วจับถอดรูท ตัวเลขก็จะออกมาประมาณสัก 1930 นะครับ มิลลิเมตร per sec กำลังสอง อันนี้ตอบได้เลย ขนาดของความเร่งนะครับ ทีนี้หาทิศทางของความเร่งในหนังสือใช้เป็นตัวแปร ขอดูก่อนนะครับ โอ้ ในหนังสือใช้เป็นตัวแปร phi นะครับ phi เท่ากับ arc tan โอเค เขาเอาความเร่งตัวนี้หารด้วยความเร่งตัวนี้นะครับ 1800 แล้วหารด้วย 700 นะครับ มุมที่ได้ออกมาในหนังสือนะครับ จะเป็นมุม 68.7 องศา ตัวนี้อย่าเพิ่งเอาไปตอบนะครับ ต้องเอาไปคิดต่อ เอาละทีนี้ดูรูปนะครับ ทิศของความเร่งเนี่ย ดูดีๆอย่างนี้ก็คือ ทิศของความเร่งในแนวแกนเซตาเป็นบวก ดังนั้นมันจะพุ่งมาทางนี้นะครับ แกนเซตาทิศของความเร่งในแนวแกน r เป็นลบ ดังนั้นมันจะพุ่งเข้าโอเค มุมที่คำนวณได้คือมุม ดังนั้นทิศของเซตาต้องวิ่งมาแถวๆนี้นะครับโอเค มุมที่คำนวณได้คือมุม 68 นะ โอเค ดูรูปก่อน เหมือนเคยวาดรูปเอาไว้ อยู่ไหนเอ่ย 68 คือมุมนี้นะครับ นี่คือ A 68.7 คือมุมนี้ เอาละ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเรามุมที่เราคำนวณได้นะครับ มุมที่เราต้องการคือมุมนี้นะ เดี๋ยววาดรูปให้ดู มุมที่เราต้องการคือมุมนี้ จืดสีส้มนี้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นมุมที่ชี้ตำแหน่งของ ความเร่งนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะหามุมนี้ได้ยังไงบ้าง โอ้โห งานยากเลยนะครับตัวนี้ เอาละค่อยๆไปใจเย็นๆ เรารู้ว่านี่ 68.7 นะ ดังนั้นมุมเล็กๆตรงนี้ โอ้ย ใช้ปากกาสีนี้ดีกว่านะครับ มุมตัวนี้คือ 90 ลบ 68.7 นะครับ มุมนี้นะ ที่แรงเงานี้นะครับ เพราะว่ามุมนี้คือมุมฉากไง โอเค เรารู้ว่าตัวนี้คือ 57.3 นะครับ เรารู้ว่าตัวนี้คือฉาก ดังนั้นการจะหาเส้นสีส้มได้ทั้งเส้นนะครับ คือการเอา ทิศทาง ของความเร่งนะครับ หาตำแหน่งเขียนดีๆกัน ทิศทางของความเร่งก็คือมุมสีส้มนี้ทั้งเส้นนะครับ คือการเอา 57.3 แล้วบวกด้วย 90 นะครับ มุมฉากตัวนี้ แล้วบวกด้วย ที่แรงเงานี้นะครับ คือวงเล็บ 90 ลบ 68.7 นะครับ ตัวนี้กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ตัวเลขชุดนี้นะครับ กดไปแล้วล่ะ 168.6 องศานะครับ เราค่อยมาตอบตรงนี้ ดังนั้นจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากตรงการหา ค่านะครับ แต่ว่ามันยากถ้าถามอาจารย์นะ การหาค่าพวกนี้มันตรงไปตรงมามาก กดเครื่องคิดเลขไม่ผิดนี่ไม่ผิดแน่นะครับ แต่ว่าข้อเนี่ยที่ยากคือการไล่มุม เพราะว่า ดูดิ มันต้องมานั่งดูว่ามุมที่ได้มาเป็นอะไร มันอยู่ตรงไหนของรูป แล้วมุมที่ต้องการคืออะไรนะครับ ถ้าเกิด วาดรูปไม่ มันดูมุมยากครับ วิธีการดูมุมที่ดีที่สุดคือการวาดรูป เพราะว่าเราจะค่อยๆดูทีละมุมโดยที่ เราไม่หลงนะครับ ว่า มุมที่เราคำนวณได้มันคือตรงไหน มุมที่เขาต้องการมันคือตรงไหน แล้วก็ค่อยๆบวกมุมกันไป เดี๋ยวท้ายที่สุดแล้ว มันจะเจอเองแหละว่าอันไหนคือฉาก อันไหนคือ 180 ก็หาวิธีเอาครับ มันคือตรีโกณมิติ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันง่ายกว่านี้แล้วล่ะ ดังนั้น วาดรูปดีที่สุด ประมาณนี้ครับ ดังนั้นข้อนี้ค่อนข้างยาวเนาะ 2 คลิปนะ เอาละหมดเนื้อหาของ r theta แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ในห้องเราคงเจอโจทย์ เดี๋ยวจะหาโจทย์ที่เป็น r theta ที่เป็นพวกข้อสอบเก่านะครับ มาให้ลองทำดู แต่สำหรับการอัดคลิปก็คงอัดเฉพาะตามชีตนะครับ คงไม่เอาข้อสอบเก่ามาอัดให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป